ลัคนาราศีสิงห์ ทำสามเรื่องนี้ได้ใน สี่สิบห้า วันนี้ จะอยู่รอดปลอดภัย และสำเร็จแถมรวยมาก สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อาจารย์เกตเทวามีเรื่องอยากจะมาฝากบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ เพราะช่วงเวลานี้มีดาวอังคารโคจรปะทะดาวเสาร์ครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนาที่ผ่านมา และอยู่ยาวไปอีก สี่สิบห้า วันถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วอังคารเล็งเสาร์ในมุมราศีสิงห์เนี่ยเรียกว่าโดนตรงๆเลยนะครับ เขาเรียกว่าเสาถึงภูมิมังระวังเหตุ เกิดเพลิงอาเพศไม่ชิบหาย หมู่โจรกำเริบวุ่นวายครับ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ต้องฝากให้ระมัดระวังในสามเรื่องนี้ครับ ถ้าทำได้ก็จะรอดปลอดภัย และก็พาเราสำเร็จและร่ำรวยเลยครับ เรื่องแรกครับ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุครับ พันธุแปลว่าบ้านรถที่ดิน หรือคนในบ้าน เพราะนั้นก็หมายถึงคนในบ้านจะมีดาวเสาร์คู่ศัตรูมาทำมุมถึง ก็ต้องดูแลสุขภาพคนในบ้านให้ดีๆนะครับ รักษาสุขภาพคนในบ้านอย่าให้ไปเจออากาศอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงให้กินอาหารอะไรที่ปลอดภัยนะครับ ของใช้ในบ้านหมั่นตรวจสอบให้ดีนะครับ จังหวะแบบนี้มีเกณฑ์ชำรุดทรุดโทรมแตกหักรั่วซึมอะไรต่างๆนะถ้ารู้ก็รีบปรับรีบเปลี่ยนนะครับ โดยเฉพาะระบบไฟ ระบบน้ำนะครับ เพราะว่าเสาถึงภูมิมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศ ไฟเนี่ยแหละ ระบบไฟเนี่ยผมว่าเน้นเลยนะครับ ระบบไฟในบ้านนะครับนะ Safety Cut ตัดก่อนตายเตือนก่อนไววอดอะไรแบบเนี้ยนะครับ ต้องหมั่นดูแลระบบไฟฟ้าให้ดีนะครับ สายไฟอย่าให้ชำรุดนะครับ นะแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของรถด้วย การขับรถของเรานะครับ เช็ครถให้ดีก่อนขับ เครื่องยนต์เอ่ย หม้อน้ำ น้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ พอไหม อะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่ไปดับไปตายกลางทางนะครับ สองขับรถก็อย่าหัวร้อนนะครับ ไม่ประมาท ให้อภัย มีน้ำใจให้กัน อันนี้ชัดเจนเพราะมีสิทธิ์ที่จะไปเจอคนปาดซ้ายปาดขวา คนมาเบียด คนไม่ให้ทาง อะไรแบบเนี้ย คนบีบแตรใส่ ถ้าหัวร้อนขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องเลยนะครับ เพราะดาวแรงๆกำลังทำมุมปะทะกันแบบเต็มๆเลยจากรูปก็จะเห็นเลยใช่ไหมครับว่า โอ้โห อังคารทับนี่ก็วู่วามใจร้อน พอเสาร์มากระแทกอีกมันจะทำให้เราแบบระเบิดได้ง่าย แต่ถ้าไม่ระเบิดไม่หัวร้อนใจเย็นๆใจร่มๆมีสติเห็นไหมทุกอย่างก็จะผ่าน ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเราก็จะรอดนะครับตรงนี้ หรือขับรถแล้วก็เช็คหน่อยประกันหมดหรือยังอ่าไปต่อประกันไว้ให้เรียบร้อย อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการดีกับเราที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ต่อมาครับเรื่องที่สองครับ เรื่องความรักครับ คนโสดมีเข้ามานะครับ แต่ระวังเจอคนโสดไม่จริงอ่าหรือมาเพียงแค่ต้องการแค่ตัวเราครับ อ่าเรียกว่าหวังหวังได้หวังฟันเราแค่นั้นเองได้แล้วเทก็ดูเดี๋ยวดาวเสาร์เจ้าเรือนอลิไปอยู่ในเรือนคนรักแล้วตอนนี้ก็เล็งกับคู่ศัตรูอ่ะ โดนหลอก โดนโกงโดนเท ได้หมดเจอคนมีเจ้าของ หรือบางทีก็มาหลอก ให้โอนรถซื้อรถดาวรถเอาทรัพย์สินอะไรไปหลอกยืมเงินเนี่ยโอ้โหเรื่องความรักเนี่ยต้องระวังเรื่องพวกนี้เลยนะครับ เพราะนั้นคิดให้รอบคอบใครมีคู่แล้วก็อย่าได้คิดมีคนอื่นในช่วงเวลานี้ นะถ้าเผลอเป็นนอกใจแล้วก็โอ้โหแตกหักโอ้โหพังเลยนะครับไม่ดี หรือมีสิทธิ์ แฟนเราป่วยเจ็บเราก็ต้องดูแลสุขภาพแฟนด้วยอ่าหรือแฟนจะหื่นขึ้นก็ได้หรือเราจะหื่นเองก็ได้เพราะอังคารมันทับตัวเราอังคารก็คือกระเฮี้ยนกระหือรือเห็นไหมแต่ถ้าเอาไปใช้ในแง่ดีแน่การทำงานทำธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จได้มากเป็นพิเศษนะครับตรงนี้ นะอันนี้คือข้อสองก็คือเรื่องความรักครับระมัดระวังประคับประคองนะครับยิ่งจะเจอจากออนไลน์ต้องระวังให้หนักเลยนะครับหรือเจอจากใครก็นั่นแหละคิดให้รอบคอบตรวจสอบเช็คให้ดีอย่าใจอ่อนอย่ารีบมีใจนะครับไม่ใช่จังหวะนะครับช่วงนี้นะ อ่าแล้วเรื่องที่สามครับเรื่องสุดท้ายระวังซุ่มซ่ามอุบัติเหตุก็คือคู่ซุ่มซ่ามในอังคารเสาร์อ่ะ พกช้ำดำเขียวชนโต๊ะชนเก้าอี้ชนเพดานชนขื่อชนคานอะไรหัวโนอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดหรือบางทีเราไม่ชนเขาเขาก็มาชนเราเพราะนั้นจะไปไหนจังหวะนี้ต้องเรียกว่าไม่ประมาทนะครับดูซ้ายดูขวานะจะข้ามถนนหรือจะขับรถจะยูเทิร์นจะกลับรถจะเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันมีผ่าไฟแดงมาเราถ้าเรารู้อีกเราก็ ไม่เป็นไรเราก็ไม่โดนไงเพราะเรารู้อยู่แล้วมันจะเกิดเราก็รีบดูให้รอบคอบที่สุดนะครับประกันรถประกันส่วนตัวอะไรก็มีไว้ก็จะเป็นการดีมีอะไรจะได้เคลมได้นะครับ ของมีคมก็ควรหลีกเลี่ยง นะเพราะว่า จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ mechanical technique เนี่ย ก็ต้อง save ตัวเองใส่ถุงมือใส่หมวกใส่ถุงเท้า นะใส่เสื้อมิดชิดอะไรเงี้ยจะได้ไม่มีปัญหาเวลาเกิดขึ้นจะมีอุปกรณ์มาบล็อกมาป้องกันเราได้นะครับตรงนี้นะรวมไปถึงในเรื่องการงานด้วยเพราะการงานก็ดาวศุกร์เห็นว่าศุกร์ก็ไปเล็งเสาร์ก็คู่ศัตรูก็มีปัญหาเยอะนะครับแต่ก็บอกข่าวดีได้ว่ามีคนมาช่วยแก้ไขได้แต่มีสิ่งที่เราจะเหนื่อยมากนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสดาวตัวช่วยเราเนี่ยโคจรได้ราชาโชคอยู่ในมุมดีๆคือภพสุภะครับ เห็นไหมก็เลยมีตัวช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ประมาทในเรื่องพวกนี้นะครับ นะรับรองเลยนะว่าผ่านได้และทำอะไรก็จะสำเร็จเฮงๆรวยๆนี่นะครับก็คือช่องอาจารย์เกตเทวาอะไรดีก็บอกดีอะไรไม่ดีก็ตักเตือนจะได้ไปวางแผนนะมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนก็จะได้รอดและทำตามเนี้ยผมว่ารอดแน่นอนนะครับตรงนี้ นะจะได้ไม่ต้องเป็นเป็นข่าวอะไร ต่อสื่อสังคมไปนะและทางแก้มีทำอะไรได้บ้าง ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างซ่อมแซมบริจาคศาลาโบสถ์วิหารโรงทานหรือผู้หญิงบางคนไปทำศัลยกรรมไปถวายมีดโกนอะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นการดีนะครับแก้เคล็ดหรือบริจาคเลือดทำได้หมดเลยนะครับในช่วงตั้งแต่ สามสิบมิถุนายนถึงสิบแปด สิงหาคมเลยนะครับกรกฎาคมนี้ทั้งเดือนสิงหาอีกครึ่งเดือนเลยนะเพราะนั้นจะมีเรื่องอะไรแปลกๆเข้ามาหาตัวเราเยอะเนี่ยต้องฝากด้วยนะครับ พยายามทำอะไรมีแผนซ้อนแผนมีแผนสำรองนะในทุกๆเรื่องจังหวะนี้นะเพราะฉะนั้นให้ ว่ากันตามนี้เลยนะทำได้ก็จะรอดปลอดภัยครับนะฝากไว้ด้วยนะครับ และแน่นอนครับใครอยากดู พื้นดวงสิบดาวจรอีกสิบเนี่ยแบบละเอียดนะครับอาจารย์เกตเทวายินดีครับไปฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและยังมีภาพรูปดวงเราเองอีกนะครับมีติดตัวประจำตนไว้ดีอย่างไรไปฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับ บวกดาวจรอีกสิบดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ